ครับก็สวัสดีครับพี่โกศินทร์นะครับก็ต้องขอบอกว่าขอโทษจริงๆที่พี่ไม่มีโอกาสได้ไปค่ายของน้องๆที่จัด Sangkalerk นะครับชื่อค่ายว่าร่วมทางเนี่ย ก็พี่ขอฝาก เป็นท่าเต้นไว้ให้แล้วกันนะครับหวังว่าน้องๆก็ถ้าเห็นคลิปนี้เร็วก็มีโอกาสฝึกเต้นเร็วแล้วเราก็คงไปสนุกสนานกันในค่ายกับเพลงนี้ครับขอให้เต็มที่กับค่ายร่วมทางนะครับขอพระเจ้าอวยพรน้องๆนะครับแล้วเรามาดูท่าเต้นกันเลยครับ
เดินคนเดียวฉันสบายไม่มีใครกวนใจให้เหนื่อยล้า คิดจะทำอะไรไม่ช้าๆไม่มีคนสั่งไม่มีใครชี้นำ นานๆไปมันก็เหงา หันมองไปไม่มีใครแบ่งเบา เมื่อยามเศร้าไม่มีคนปลอบใจไม่มีคนให้มุมมองเพิ่มเติม เดินคนเดียวอาจจะไปได้เร็วกว่าแต่เดินด้วยกันไปได้ไกล จับมือไว้ ก้าวไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม ที่ขาดหาย
คอยช่วยกันเติม
ให้เต็มด้วยรักของพระองค์ เดินคนเดียวฉันสบายไม่มีใครกวนใจให้เหนื่อยล้า คิดจะทำอะไรไม่ช้าๆไม่มีคนสั่งไม่มีใครชี้นำ นานๆไปมันก็เหงา หันมองไปไม่มีใครแบ่งเบา เมื่อยามเศร้าไม่มีคนปลอบใจไม่มีคนให้มุมมองเพิ่มเติม
เดินคนเดียวอาจจะไป ได้เร็วกว่า
แต่เดินด้วยกันไปได้ไกล จับมือไว้ ก้าวไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม
ที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็ม
ด้วยรักของพระองค์
เดี๋ยวจะขออธิบายท่อนฮุกเนี่ยคำว่า นานๆไปก็จับเป็นวงกลมหรืออะไรก็ได้แล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็คำว่าที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมเนี่ยที่ขาดหายเนี่ยให้หันไปข้างขวาที่ขาดหายแล้วตะโกนใส่หูเพื่อนดังๆคอยช่วยกันเติมหันข้างซ้ายตะโกนใส่หูเพื่อนดังๆและสุดท้าย ก็ตบบ่าเพื่อนครับ ดูนะครับ เดินคนเดียวอาจจะไปได้เร็วกว่าแต่เดินนี่ก่อนคอเพื่อนนะครับ เนี่ยเดินอาจจะเดิน ไปด้วยกันยังคงจะดีกว่าเดิม ที่ขาดหาย คอยช่วยกันเติมให้เต็มต่อปากเพื่อนรักองค์พระองค์ จับมือไว้
ไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม
ที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็มด้วยรักของพระองค์ ขอให้สนุกกับค่ายร่วมทางครับพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนนะครับ